วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับตัวละคร Aglaea ตัวละคร limited 5 ดาว ตัวแรกที่เป็นผ่าความทรงจำของเกม ที่เป็นธาตุสายฟ้ามาพร้อมกับภูตความทรงจำของตัวเองที่เป็นหุ่นตัดชุด ความรู้สึกจากที่ได้ลองไปประมาณหนึ่งเนี่ยพูดได้คำเดียวว่าสวยชิบหายสวยวัวตายควายล้มสวยมากมากแล้วก็เก่งมากด้วย แต่ว่าทีมต้องพร้อมหน่อยนะใช้คำว่าเดี๋ยวนี้แพ็คคู่แบบแพ็คคู่จริงๆสำหรับเกม Honkai Star Rail นะระหว่างมีตัว Happy Meal กับไม่มีเนี่ยถือว่าต่างเยอะมาก เดี๋ยวในคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับอัดจาก Creator Experience Server ฉะนั้นข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ และก็ยังไม่ final 100%นะ แต่โดยปกติมันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรอยู่แล้ว ฉะนั้นดูแล้วก็อย่าเพิ่งตัดสินใจเชื่อ 100%และหลังจากจบคลิปนี้เดี๋ยวจะมีคลิปแนะนำให้ว่าถ้าข้อมูลตรงตาม Creator Experience Server เนี่ยคนที่จะลงทุนเปิดกาชาจะเปิดตู้ไหนดี ระหว่างตู้ก่อนหน้าก็คือเฮอร์ต้ากับตัว rerun หรือว่ามาเปิดที่ตู้ Aglaea บวกตัว rerun ดี เดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่งแยกมาแน่นอน ฉะนั้นรอก่อนและคลิปนี้ก็จะโฟกัสที่ mechanic ของตัวละครเหมือนเดิม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ปะเริ่มเลยสำหรับ mechanic ของตัวละครตัวนี้นะครับคอนเซปต์ความทรงจำคือจะไม่ได้มาตัวเดียว จะมีภูตมาด้วย ฉะนั้นมันจะยาวเพราะมันมีทั้งภูตแล้วก็ตัว Aglaea เอง ฉะนั้นต่อไปนี้ลุงจะขอเรียกแทน Aglaea ว่าศรีภรรยาแห่น้องเพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลา ส่วนภูตความทรงจำชื่อหุ่นตัดชุดเนี่ยลุงจะเรียกว่าหุ่นเลย ฉะนั้นน้องคือ Aglaea และหุ่นคือภูตความทรงจำนะ มาคุยเรื่องเทคนิคก่อนครับ ถ้าเรากดจ่ายเทคนิคก่อนเข้าการต่อสู้เนี่ยน้องจะเชิญหุ่นขึ้นมาเลย แบบนี้แล้วก็ทำให้เข้าการต่อสู้ได้เลยทันที พอเข้ามาแล้วก็จะมีหุ่นมาเลยนั่นแหละครับไม่ต้องจ่าย skill เพื่ออัญเชิญ แล้วก็จะมีการฟื้นพลังงานให้ตัวน้องเอง 30 หน่วย แล้วก็ทำ damage เป็นสายฟ้าใส่มอนทุกตัวในสนามตาม attack ของ Aglaea เอง แล้วก็มีการสุ่มแปะสถานะถักทอช่องว่างด้วย 1 เป้าหมาย สถานะนี้พูดง่ายๆมันคือตัวล็อกเป้าแหละครับว่าจะให้หุ่นไปตีที่ตัวไหนพูดง่ายๆก็เหมือนกับหมูโทปัสแหละครับไอตัว proof of depth นั่นแหละ และตัวที่โดนสถานะนี้จะโดนน้องเข้าไปตี และจะโดน damage สายฟ้าเพิ่มไปอีก 1 hit 30%ของ ATK ส่วน skill ต่อสู้การงานคือ ถ้าเราไม่มีหุ่นในสนาม จะเป็นการเชิญหุ่นขึ้นมา แล้วก็ทำให้หุ่นได้ action ทันทีด้วย แต่ถ้าเกิดว่ามีหุ่นในสนามอยู่แล้ว จะเป็นการฮิวเลือดให้กับหุ่น 50%แล้วก็ล้าง debuff ควบคุมทั้งหมดของหุ่นทิ้ง หมายความว่าหุ่นจะกลับมา active ได้ ต่อให้โดนพวกสถานะควบคุมก็ตาม แต่ปกติแล้วเราจะไม่ได้กด skill กันในตอนต้นนะ เพราะว่าตอนจ่ายเทคนิคเข้ามาก็มีหุ่นมาให้อยู่แล้ว เราจะกดก็ต่อเมื่อหุ่นโดน CC หรือว่าหุ่นตายไปแล้ว หรือว่าอยากจะเร่งพลังงานให้น้อง ส่วนการโจมตีปกติเนี่ยตอนปกติมันไม่มีอะไรฮะ มันแค่ทำ damage 100%ของ ATK แล้วก็เป้าเดียว แต่ถ้าเราใช้ท่าไม้ตายไปแล้ว มันจะเปลี่ยนเป็นแบบเสริมพลังเดี๋ยวไว้ค่อยว่ากัน ไปดูพรสวรรค์ก่อน ตัวพรสวรรค์เนี่ยจะเป็นตัวกำหนด stat ของหุ่นนะครับ โดยหุ่นจะมี base speed เท่ากับ 35%ของ speed รวม ย้ำนะครับ รวมของน้องเอง และหุ่นก็จะมีเลือดเป็น 66% ของเลือดของน้องบวกกับอีก 720 ตัวเลขที่ผมพูดถึงก็คือ trace level เต็มทั้งหมดแล้วนะพรสวรรค์ยังไม่หมดแค่นี้ เวลาน้องทำการโจมตีจะมีหุ่นอยู่ในสนาม จะช่วยแปะสถานะถักทอช่องว่างที่เราพูดถึงไปเมื่อกี้นี้นั่นแหละใส่เป้าหมายตัวที่เลือกไว้ด้วย และอย่างที่บอกครับตัวที่โดน mark เอาไว้ เวลาโดนน้องไปตีก็จะมี damage สายฟ้าเพิ่มมาอีก1ฮิตเป็น 30% ของ ATK ไอสถานะนี้มันติดได้แค่ทีละ 1 ตัวเท่านั้นนะครับ แล้วก็นับเป็น debuff ครับก่อนจะคุยถึงจุดเด่นของตัวน้องเนี่ยเราต้องคุยเรื่องท่าไม้ตายก่อนเพราะว่าจะทำให้การโจมตีปกติเป็นแบบเสริมพลังฉะนั้นเดี๋ยวจะขอคุยเรื่อง mechanic ของหุ่นก่อนจะได้ไม่งงตัวหุ่นเนี่ยบอกก่อนนะครับคุณไม่ต้องหลอนที่มันไม่มีหัวมันไม่ได้น่ากลัวอย่างนั้นคุณมองเป็นศิลปะนะมองเป็นศิลปะส่วน stat ก็ตามที่พูดไปเมื่อกี้นี้แต่ว่าพวกค่าอื่นๆเช่น critical rate critical damage ต้านทานสถานะโบนัสความเสียหายธาตุจะเท่ากันกับน้องทั้งหมดเลยทีนี้เรามาคุยเรื่อง basic ของหุ่นนิดนึงตัวหุ่นเนี่ยจะมี turn เป็นของตัวเองซึ่งเราไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับมันไม่ได้เลยพอถึง turn ปุ๊บหุ่นก็จะ action เองอัตโนมัติและที่สำคัญคือการโจมตีของหุ่นไม่ใช่ follow up attack จากที่ test มานะครับเผื่อมันเปลี่ยนแปลงนะผมขอ disclaimer ไว้ก่อน 1 คือมันไม่มีเขียน 2 คือ test ดูที่ stat ของ Aventurine แล้วมันไม่ขึ้นเลยขอคิดว่ามันไม่ใช่ follow up attack ก็แล้วกันถ้ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ขออภัยนะเพราะว่าเช็คมาตามที่ disclaimer ไปเมื่อกี้นี้เลยเวลาหุ่นโจมตีหรือโดนโจมตีค่าพลังงานที่ได้จะไปเด้งที่ตัวน้องเอง test มาแล้วนะครับตัวหุ่นของน้องเวลา action โจมตีทีนึงจะได้พลังงาน10หน่วยเมื่อถึง turn action จะโจมตีใส่มอนที่ติดสถานะ mark อยู่นั่นแหละตีแค่นั้นเลยนะแต่ว่ามันจะมี AOE 3 เป้าแล้วก็ทำ damage เป็นไฟฟ้า 110% ใส่ตัวที่เลือกส่วนในตัวข้างๆเนี่ยด้วยความที่มันเป็น3เป้าไงจะโดน 66% ส่วนตัวพรสวรรค์ของตัวหุ่นเวลาที่โจมตีใส่มอนที่ติดสถานะแล้วจะเพิ่ม speed ให้ตัวเอง55หน่วยสะสมได้6ขั้นใช่ครับคุณได้ยินไม่ผิด6 stack เท่ากับ330หน่วยแวนชิปหายและนอกจากนี้คือเมื่อหุ่นถูกอัญเชิญโดยการที่น้องจะใช้ skill หรือจะใช้ท่าไม้ตายหรือจะใช้เทคนิคจะเร่ง action หุ่นแบบ 100% ด้วยลำพังแม่งเองก็แว้นอยู่แล้วยังเร่งได้อีกทีนี้เมื่อหุ่นหายไปก็คือหมดเวลาหรือว่าหุ่นแตกระเบิดก็มีการฟื้นพลังงานให้น้องด้วย20หน่วยทีนี้วนกลับมาที่เรื่อง damage หลักหรือจุดเด่นของตัว Aglaea คือตัวน้องบวกกับหุ่นในสภาพร่างปกติเนี่ยมันดูตีเบาครับเบาแบบเบาเลยครับแต่พอคุณใช้ท่าไม้ตายแต่แม่งใช้พลังงานโคตรเยอะเลย350หน่วยแต่เมื่อคุณใช้แล้วเนี่ยจะมีการอัญเชิญหุ่นออกมาซึ่งถ้ามีอยู่แล้วก็บวกฮิวไปแล้วก็ล้างซีซีนะทำให้น้องเข้าสู่สถานะท่วงท่าอันสูงส่งแล้วก็จะเร่ง action 100% เฉพาะตัวน้องเองหุ่นไม่เร่งนะแล้วก็มีระยะเวลานับถอยหลังก่อนออกโหมดคล้ายๆกับโรบินกับไฟเออร์ฟลายนั่นแหละที่100 Action Value พอหมดเวลาปุ๊บหุ่นก็จะหายไปเลยต้องใช้ skill เรียกใหม่น้องในโหมดนี้จะได้ buff speed ตามจำนวน stack ของหุ่นด้วย stack ละ 95% หมายความว่าจะได้ speed อีก 90%และในโหมดนี้น้องจะไม่สามารถจ่าย skill ต่อสู้ได้ แต่ตลอดเวลาที่อยู่ในโหมดนี้ตัวหุ่นจะต้านสถานะ CC ด้วยตัวเองอยู่แล้ว ฉะนั้นหุ่นไม่ติดอะไรเลยแน่ๆที่เป็นสถานะควบคุม แล้วก็เปลี่ยนการโจมตีเป็นแบบเสริมพลัง ซึ่งในการโจมตีแบบเสริมพลังเนี้ยจะดูเท่เฟี้ยวสวยเซ็กซี่ เพราะว่าตีพร้อมกันครับ เป็นการโจมตีร่วมก็คือ Joint Attack คือต่างฝ่ายต่างทำ damage สายฟ้าใส่เป้าหมายแล้วก็ตัวข้างๆครับ ตัวคูณเนี่ยมันอยู่ที่ 200%ของ ATK ของ Aglaea บวกกับ 200% ATK ของตัวคุณใส่เป้าหมายหลักแล้วก็ตัวข้างๆโดน 90%และการโจมตีปกติแบบเสริมพลังนี้ด้วยความที่มันแว้นมากๆ มันเลยฟื้นแต้ม skill ไม่ได้พูดง่ายๆคือไม่ให้ skill point คุณนั่นแหละ ส่วน trace เม็ดใหญ่ๆอีก 3 เม็ดเนี่ยจะช่วยเรื่อง buff ได้ครับ เม็ดแรกก็คือพอเริ่มต่อสู้มา ถ้าพลังงานเราน้อยกว่า 50%จะเพิ่มให้เป็น 50%เสมอ เม็ดที่ 2 เมื่อหุ่นหายไปจะสะสม stack ไว้ที่ 1 เสมอ พอเรียกออกมาก็จะได้รับ buff speed ไปเลย ส่วนเม็ดที่ 3 ทีเด็ดเลย ถ้าอยู่ในช่วงโหมดท่าไม้ตายหรือท่วงท่าอันสูงส่งเนี่ย ATK ของ Aglaea แล้วก็หุ่นจะเพิ่มขึ้นตาม speed โดยจะเพิ่มขึ้นเท่ากับ 720 speed ของน้องบวกกับ 360% speed ของหุ่น ซึ่งรวมๆแล้วก็จะได้มาประมาณ 3,000 กว่าๆครับ หมดแล้วเรียบร้อย mechanic โคตรยาวนึกว่าอ่านสอบจองหวน หวังว่าจะพอเห็นภาพถ้าอธิบายและงงยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้แล้วกัน คือไม่อยากอ่านชื่อตัวละครซ้ำหลายรอบเลยลองเปลี่ยนเป็นบอกแต่แรกว่าจะเรียกว่าน้องไปเลยนะส่วนตัวละครผู้ชายอนาคตออกมาคุณอยากให้เรียกสรรพนามว่าอะไรก็บอกมาได้นะสักพักสาวๆก็จะบอกว่าเรียกน้องเหมือนกันค่ะลุงยับเลยทีนี้หลักๆเนี่ยตัวละครตัวนี้นะครับ speed โคตรเยอะโคตรไวตัวหุ่นที่มี6 stack ก็ speed 300 บวกไปอีกตัว Aglaea เองก็ทำ speed มาพอใช้ท่าไม้ตายก็200 บวกเหมือนกัน คือตัวคูณมันไม่ได้เยอะครับตัวเลขมันไม่ได้เวอร์เหมือนพวกท่านเฮอร์ต้าแต่ว่าออกทีออกบ่อยเพราะว่า speed นั่นแหละพลังงานท่าไม้ตายที่ใช้เยอะมันก็ชดเชยด้วยการที่สามารถ gen ได้จากการ action ที่ถี่ขึ้น ก็ถือเป็นตัวที่สมเหตุสมผล แต่ว่าไม่ได้แบบอภิมหาโคตระ next generation แต่ถือว่า next gen พอสมควร ย้ำว่าถ้ามีคู่มาคุยเรื่อง Light Cone ครับสำหรับ Light Cone ประจำตัวเนี่ยจะมีการบวก base speed ให้เรา 12 หน่วยครับย้ำนะครับ base speed นะครับแล้วก็จะมี buff ทอไหมที่จะให้ critical damage กับ damage การโจมตีปกติอย่างละ 9% ต่อ1 stack สามารถมีได้มากสุดที่ 6 ก็คืออย่างละ 54%นั่นแหละ เยอะมาก คือพูดตรงนะครับ Light Cone ผ่านความทรงจำที่เหมาะกับ Aglaea ถ้าไม่เปิดประจำตัวนะ เราสามารถหาได้จาก BP ที่เป็นรูปเฟยเซียว อันนั้นเนี่ยจะได้ crit rate 12%และก็ถ้าเรามีผู้ความทรงจำในสนามก็คือหุ่นนั่นแหละ จะได้ DMG 24%อย่างใน footage เนี่ยผมใช้ S1 หมดเลยนะ เพราะว่า patch แรกยังไงคุณไม่มีทางขัด 5 ได้อยู่แล้ว มันไม่สมเหตุสมผล ผมเลยใช้แค่ขัด 1 ไม่ได้ขัด 5 นะครับ เพราะมันเป็นทรัพยากรที่คุณไม่มีทางเข้าถึงได้ต่อให้มีเงินก็ตาม หรือว่าจะไปใช้รูปอันที่เป็น Ruan Mei บวกเคอร์ต้าก็ได้ ก็ในตู้ Light Cone นักคายาเองนั่นแหละครับ อันนี้จะเป็นการเพิ่ม ATK 15%หลังจากที่คนที่ใส่ Light Cone อันนี้จ่ายท่าไม้ตาย ทั้งคนใส่แล้วก็ผู้ความทรงจำจะได้ damage โจมตีปกติ 20% 3 turn ส่วนอีกอันหนึงก็จะเป็น Forgotten Hall ครับ มันได้ผลน้อยมากนะ คือขัดเต็มก็ได้แค่ Critical Damage 4% คือมันเป็นของ RMC เนี่ยมาคุยเรื่อง Relic ครับสำหรับ Relic เนี่ยจะมีอยู่เซตใหม่ 4 ชิ้นที่น่าใช้ก็คือฮีโร่หรือว่าใช้เซตเก่าที่เกมเปิดมาตั้งแต่ต้นอย่างมัสเกเทียก็ได้ หรือว่าใช้ Pioneer ก็ได้ ถ้าเกิดว่ามีคนช่วยแปะ debuff ให้เพราะอย่าลืมว่าตัว Aglaea เองนับเป็น debuff 1อันอยู่แล้วนะ ส่วนจักรวาลประดับนะครับเอา Critical Damage จาก The One Ross ถ้าเกิดว่าคุณทำ crit rate ถึงแล้วคุณจะใช้ตัว Rutilant Arena ก็ได้ ส่วน speed ยังไงคุณถึง 160 อยู่แล้วครับ แถมตัวเองขาด DMG อยู่แล้วด้วย คุณสามารถใช้ Firmament ได้เลย ส่วนเรื่องของ option หลักนะครับ เสื้อ balance critical รองเท้า speed เชือกพลังงาน ลูกแก้วเป็นสายฟ้า เพราะว่าขาด DMG หนักมากๆ มาพูดถึงเรื่องของทีมกันบ้างครับสำหรับทีมเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันมีข้อดีข้อเสียของแต่ละทีมนะ ซึ่งส่วนใหญ่จะ test ใน MOC 12 ห้องบนที่เจอกับสวาล็อกเพราะว่ามอนมันแพ้ไฟฟ้า โดยจะเทียบเป็น cycle จำนวนทองแล้วก็ตัว support แต่ละตัว เพราะว่า Aglaea เนี่ยเป็น DPS หลัก ส่วนใน Pure Fiction กับ AS test ไม่ทันเดี๋ยวในคลิปจริงออกข้อหากันอีกทีนึง และเดี๋ยวในคลิปจริงเนี่ยก็จะมีการเจาะเรื่องทีม โดยจะเป็นการบอกว่าใส่ตัวอะไรมีข้อดีข้อเสียในเรื่องอะไรเจาะลงไปให้ แต่ว่าจะไม่ได้มานั่งเทียบ cycle ให้แล้วนะ แล้วก็จะมี Q&A คำถามที่คุณถามกันบ่อยๆ ฉะนั้นก็พิมพ์คอมเมนต์กันไว้ได้ อ่านเดี๋ยวสรุปแล้วไปตอบในคลิปตอนตัวออกจริงนะสำหรับทีมแรกนะครับถือเป็นทีมที่แพงที่สุด และก็น่าจะเป็น best team สำหรับ Aglaea แล้วแต่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะขอไปลองเพิ่มก่อน ก็คือ Aglaea บวกซันเดย์บวกโรบินบวก Huohuo แพงไหมล่ะ ที่ MOC 12 ห้องบนเนี่ยจบไปที่ 1-2 cycle ส่วนใหญ่จะจบที่ 1 หมดนะ แต่ว่ามันก็มีรอบสวยๆเพราะไอ้มือสวาล็อกนี่แหละ โดยในงบ 4 ทองถ้าไม่ใส่ประจำตัวเลยสักคนจะจบที่2 cycle นะ แต่ถ้า Aglaea มีประจำตัวแค่คนเดียวก็สามารถจบ1 cycle ได้เลย ยกเว้นซวย เพราะว่าเรื่อง speed ที่ให้มามันมีผลมากพอสมควรแล้วก็ damage ค่อนข้างห่างเมื่อเทียบกับ Light Cone 4 ดาว Aglaea เนี่ยถือว่าเป็นตัว up time ถ้าไม่ตายแทบจะ100%เลยนะ เพราะว่ามีทั้งซันเดย์ Huo Huo ปั๊มพลังงานกันยังมี power bank ติดตัว แถม buff ของซันเดย์เนี่ยอยู่ 2 turn แล้ว buff ของตัวโรบินเองก็คิดที่โรบินทำให้มันไม่มีปัญหาเรื่องของ speed Aglaea ไม่ว่าจะแว้นขนาดไหนก็ตาม แถมเรื่อง joint attack เนี่ยก็มี damage แถมอีก 2 ฮิตเด้ง 2 รอบในการ action เดียวมันดีอยู่แล้วล่ะฮะ พูดง่ายๆคือตี้นี้นี่ถ้าคุณจะเล่น Aglaea นี่ซันเดย์เป็นเปิดเหอะโรบินเป็นเปิดเหอะกันเลยทีเดียว แต่เรื่องของการดึง turn ของซันเดย์เนี่ยต้องทำใจนะ เราคุมได้แค่นิดหน่อยเท่านั้นครับ เพราะว่าใน footage อย่างที่เห็นเนาะ Aglaea speed 162ซันเดย์ speed 160ก็พอจะดีได้ใน rotate ก่อนที่ Aglaea จะใช้ท่าไม่ตายในหลายๆรอบพอ Aglaea ใช้ท่าไม่ตายแล้ว speed เปลี่ยนตามจำนวน stack ตลอดเวลาจริง ๆ มีคนที่เขาเป็น theory crafter ทำแบบละเอียดแหละ แต่ว่าผมไม่ได้ทำอาจจะต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมนะสำหรับสายที่อยากจะเล่นแบบละเอียดยิบเพราะว่าผมทำให้ไม่ไหวจริงๆขอโทษด้วย ทีนี้มาถึงทีมที่ตรงกันข้ามอย่างสุดขั้วคือทีมถูกสุดครับหมายถึงตรงกันข้ามในเรื่องของราคานะคือจะเป็น Aglaea บวกกับ RMC ถิงหวินล่างคอหัก และก็ลุงกาลาเกอร์ ในราคาทองเดียวสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าสายฟรีงบน้อยเนี่ยจบที่6 cycle ถ้าเป็นประจำตัวได้อีกหนึ่งกลายเป็นจบ5 cycle ลองตัวอื่นแทนถิงหวินแล้วนะครับ ทั้งเพล่าหันยาแอสตาพอเรื่อง speed นะ ไม่ work เพราะว่าพลังงานช้าโคตรโคตรทีนี้คำถามคือแนวทางการอัปเกรดทีม ถ้าเกิดว่าเป็นทีมถูกสุดเนี่ย การที่คุณจะอัปเกรดทีมใน condition ที่มี Aglaea กับประจำตัวแค่นั้นเนี่ย การใส่ RMC ใส่กาลาเกอร์แค่คุณเปลี่ยนจาก support ฟรีเป็น โรบินก็ดีขึ้นมาเป็น3 cycle เลยนะ หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยน support สายฟรีเป็นซันเดย์เนี่ยก็จะเป็น4 cycle จะเห็นว่าโรบินมันดีกว่าซันเดย์เหตุผลที่ซันเดย์บวก RMC มันช้ากว่าโรบินเนี่ยมันเป็นเพราะว่า Aglaea เป็นตัวที่ speed มันไม่แน่นอนครับ จุดเด่นที่แท้จริงของซันเดย์ก็เลยไม่ได้ใช้เต็ม 100%แต่เรื่องพลังงานนี่ตึงๆเลยนะคุณ buff หมดเพราะดึง 2 ตัวทั้งซันเดย์แล้วก็ RMC damage แถมของโรบินออก 2 ฮิตด้วยเวลา joint attack สามารถใช้ mem ดึงโรบินมาก่อนระหว่างรอ stack พลังงาน Aglaea เต็มก็ได้ มันก็เลยทำให้มันดูดีกว่าพี่ซันเดย์แต่ในมือบางคนที่ไปลองเล่นอาจจะมี rotate ที่ซันเดย์ดีกว่าก็ได้นะ อันนี้คือที่ผมเช็คมา ไม่ขอเคลมว่าเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะครับ ส่วน support ตัวอื่นเนี่ยอย่าง Sparkle กับโบเนียเนี่ยไม่เหมาะนะฮะ buff หมดไวส่วน Ruan Mei เก่งเพราะว่า buff damage กับสามารถทะลวงต้านทานธาตุได้ คือตัว Aglaea ต้องเข้าใจก่อนว่า ATK ล้นแล้ว speed โคตรล้น และมันเอาไปแปลงเป็น ATK ทีอยู่แล้วไง ATK มันก็เลยล้นตามระเบียบนะมันจบช้ากว่าซันเดย์นิดหน่อยเพราะว่าเรื่องของพลังงานครับแต่ถ้า RNG ดีๆก็สามารถจบเท่ากันได้นะจากที่ลอง reset มาที่มืออื่นอยากได้อะไรเพิ่มพิมพ์คอมเมนต์กันไว้นะครับเดี๋ยวเทียบมาให้เพิ่มและเดี๋ยวมาแจ้งให้อีกทีนึงเนาะแต่ว่าจะแจ้งเป็นข้อดีข้อเสียนะครับอาจจะมีแยบๆ cycle มาให้เดี๋ยวดูอีกทีนึงก่อนในคลิปตอนตัวออกจริงก็จบเรียบร้อยนะครับพูดตรงว่า damage มันไม่ได้เวอร์นะแต่ว่ามันออกถี่ฉะนั้นคนที่ชอบสายเลขใหญ่เนี่ยอันนี้ไม่ตอบโจทย์แต่ถ้าใครชอบถี่ยิบเนี่ยอันนี้ตอบโจทย์แน่ๆครับและคุณก็ต้องใช้เวลาเก็บ stack speed จากการออก action ของคุณเพื่อให้ตอนใช้ท่าไม้ตายเนี่ยได้แบบเต็มๆด้วย ตัวละครตัวนี้อาจจะเป็นตัวละครเปิดเหอะได้ แต่ว่ามันต้องลงทุนกับทีมครับมันก็ต้องเป็นเปิดเหอะแบบมี condition ซึ่ง condition แบบเนี้ยถ้าเป็นเฮอร์ต้าเอง แล้วมีการลงทุนเนี่ยก็ถือเป็นตัวละครเปิดเหอะได้เหมือนกันเพราะทีมถูกเนี่ยถ้าเทียบแล้วนะครับผมมองว่าท่านเฮอร์ต้าเนี่ยเก่งกว่า แต่กลับกันถ้าเกิดว่า full team เนี่ยเก่งกว่าท่านเฮอร์ต้าก็ถือเป็นตัว DPS gen ใหม่ได้เลยแหละ แต่ว่าบังคับ full team ไงเพราะว่าถือว่าจบห้องบน MOC ไวที่สุดแล้วนะแค่1 cycle เนี่ยเร็วมาก และโรบินก็เป็น Happy Meal มากกว่าซันเดย์แล้วก็มาตัวเดียวกันด้วย ส่วน RMC กับซันเดย์เนี่ยมันคุมการดึง turn ไม่ได้ครับแล้วก็อาจจะมี buff หมด Light Cone ประจำตัวเนี่ยก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะ แต่ว่าอย่างน้อยก็ควรหา Light Cone 4ดาวที่เป็น Ruan Mei บวกเฮอร์ต้าไว้นะครับหรือไม่ก็ควรเติม BP เพื่อหา Light Cone มาให้ใส่ และข้อควรระวังอเวนโลหายไวโคตรโคตร Huohuo เนี่ยเหมือนจะดีนะ แต่จริง ๆ แล้วมันจะดีเป็นหลักแค่เรื่องเดียวก็คือเรื่องของพลังงานกับการที่มอนมันแปรสถานะทีๆแหละครับเพราะว่า Aglaea กับหุ่นเนี่ยแว้นมากๆ buff ATK Huohuo แป๊บเดียวก็หมดแล้วนะ เพราะว่ามันคิดที่ turn ของคนนั้นๆ ไม่ได้คิดที่ turn ของ Huohuo แถมจะไปกิน stack buff heal หมดแบบไม่รู้เรื่องด้วยนะ อย่าลืมว่า Huohuo เองเนี่ยมีเรื่องของ stack ในการ heal อยู่นะครับและถ้าเกิดว่ามันไวมากๆเนี่ยถี่มากๆเนี่ย stack heal หมดนะคุณเป็นเล่นไป แต่ก็พูดตรงๆว่าน่าจะเป็น support ที่ดีที่สุดแล้วเพราะว่า Aglaea โคตรหิวพลังงานเลยครับสุดท้ายถ้าเกิดว่ามีอะไรเพิ่มเติมก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับและเหมือนเดิมถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในที่วันต่อไปด้วย หรือคุณจะ Super Chat สมัคร member เราก็จะเป็นการให้กำลังใจอย่างดีงามสำหรับคลิปนี้ไปจริงนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ